ลูกเสืออภิสิทธิ์โคสุวรรณ มาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสืออภิสิทธิ์โพสุวรรณ อยู่
ลูกเสือสิคลินอุไรวร มาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสือศิครินทร์อุไรวร อยู่
ลูกเสือณัฐรัตน์หนูเนียมมาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสือณัฐรัตน์หนูเนียม อยู่
ลูกเสือตวงสิทธิ์งามบรรจง มาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสือทวงสิทธิ์งามบรรจง อยู่
ลูกเสือทวีวัฒน์เขียวนิน มาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสือทวีวัฒน์เขียวนิน อยู่
ลูกเสือสลาวุธโอฬารกิจเจริญ มาแล้วหรือยัง
มาแล้ว ลูกเสือสลาวุธโอฬารกิจเจริญ อยู่
ลู เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าคำมั่นสัญญาของเจ้าคืออะไร
ข้าเข้าใจว่า คือข้าสัญญาว่า จะทำอย่างไรแล้ว ต้องทำเหมือนปากพูดทุกอย่าง
ถ้าเช่นนั้นจะให้เชื่อได้อย่างไรว่า ข้อหนึ่งเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองเจ้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามเจ้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เจ้าจงรักษาคำมั่นสัญญาของเจ้าไว้ให้มั่นต่อไป บัดนี้เจ้าได้เข้าเป็นลูกเสือสามัญและเป็นสมาชิกผู้หนึ่งของคณะพี่น้องลูกเสือแห่งโลกอันยิ่งใหญ่
ลูกเสือใหม่ กลับหลัง หัน ลูกเสือใหม่ทำความเคารพลูกเสือเก่า วันทยา วุฒิเรียบอาวุธ
ลูกเสือใหม่เข้าประจำหมู่วิ่ง
ซ้ายหัน
เอา มึงลูกเสือถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันทยาพุทธพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญชัยโยชัยโยชัยโย เรียบอาวุธ กอง เลิก
ขอบคุณครับ